หนูฉันทนาค่ะ
อืม
นะคะ ก็เป็นฉากอะไรคะชาลอต
วันนี้เหรอคะ
ค่ะ น่าจะเป็นฉากอะไร
น่าจะ <laughs> ไปเยอะค่ะพี่หลายร้าน <laughs> จำไม่ได้ ไปดูดีกว่าเออเรายังไม่บอกว่าฉากอะไรต้องให้ลุ้นค่ะ ไปดูดีกว่าค่ะ
เอามาจริงเถอะมานะจังหวะดีๆอย่ารีบ
ใจร้ายว่าแย่งกันเอง นี่ก็แท็ก ตายไอ้ไม่เป็นเลยนะ
แล้วพี่ทำงานบ้านมันไม่เป็นทุกอย่าง
เจ็บไหมฉันต้นไม้
เฮ้ย ไปไป
ขอผู้ชายมีสองคนออกก่อนนะ
ล้างนี่ใส่
จะไม่อยากให้ใครรู้ว่าฉันเป็นคนเคยรวย
ล้างนี่ใส่นะ
ใกล้ใกล้กับหมอชิดก่อน มันจะมีป้ายบอกไว้เลย ลงแล้ววน ตามธรรมดาก็วิ่ง ออกจากบ้านเดี๋ยวนะ
แดงอีก
ครับจ้ะ
เลี้ยง
จบนะอะไรตามญี่ปุ่นฟุก
นักไม่ลงคิวสดมาเลยนะ กูเห็นหน้าข้างกูเลยวิ่งก่อน
ก็ดีนะ ไม่มี ไม่มีที่พี่
สี่สามสอง
อ่าดีกันนี้ อันนี้ถือเป็นคำชม
แล้วนะคะดันล่า
พี่ขวัญกินมาโชว์ตัวที่นี่ พี่ขวัญกลิ่นมาโชว์ตัวที่นี่ด้วย
เพราะว่าแฟนคลับสาวๆที่อยู่รอบตัวพวกเขาเนี่ยก็สวยๆทั้งนั้น ยิ่งเรื่องเงินทองที่ไม่ต้องพูดถึงเลย พวกเราไม่มีเขาจะต้องการอะไรจากพวกเรา
ไปพยายามเดินต่อ
หรือว่าสามคนนั้นเป็นพวก เก็บแต้ม
ว้าว ชอบเก็บแต้ม
เก็บแต้ม
เป็นไง
เป็นไง แข่งกันหรอก ใครรักดีนอนมากกว่า ได้แต้มเยอะ
เอ๊ะคนสมัยนี้
คนสมัยเนี้ย
ดูหน้าไม่รู้ใจ กับคนอื่นก็ควรระวัง แต่กับพี่กิจ
แต่กับพี่กิจ ฉันรู้ว่าฉันไว้ใจก็ได้
แล้วถ้าพี่กิจไม่ได้เป็นคนเลว จะจีบเธอจริงๆ
กล้องเราภาพกว้างเลยครับคนที่เขาเอาไอ้ลงไปช่วยไอ้ลงไปช่วย
เออมันเป็นลงไปเดินลงไปเดินลงไปเดิน เดินแล้วนะเดินแล้วนะ
มารอนี่เลยมารอนี่เลยคนเดินมาคนเดินมา
ที่หนูไม่ได้ฟังพี่
ค่ะ เพราะในเรื่องเขาจะเป็นดีเจชื่อดัง สาวโรงงานกิ๊ก
สามสี่ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไม้เสียบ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 โอ้เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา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 เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนร้อนร้อนจริงๆ